คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus คุณกิ๊ฟเนี่ยเคยมาเล่าเรื่องมันโผล่มาจากน้ำกับ The Ghost Radio ของเราแล้วนะครับ ครั้งนี้คุณกิ๊ฟมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณกิ๊ฟเล่าเรื่องมันโผล่มาจากน้ำเสร็จก็ได้พบเจอกับเรื่องชวนขนลุกเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับ ฝากเรื่องให้เล่านั่นคือชื่อเรื่อง ที่คุณกิ๊ฟจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังชาวแก๊ง The Ghoster ทั้ง 24,426 ท่านด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2565 ครับแล้วตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณกิ๊ฟได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นสายที่ 2 กันเลยครับสวัสดีครับคุณกิ๊ฟ
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณกิ๊ฟมันโผล่มาจากน้ำ
ครับ
นี่เราคุยกันตอนนั้นเมื่อไหร่นะ
ประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับ
อันนี้อยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ข้างนอกครับเนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านครับ
เอาอยู่หน้าบ้านใช่ไหมมันมีเสียงไง
ครับ
มีคนอื่นอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเพราะว่า พอดีว่าเป็นวันอาทิตย์มีข้างบ้านเขาสังสรรค์นิดหน่อย
อ๋อโอเคโอเคโอเคอย่างนั้นจะได้สบายใจว่าถ้ามีเสียงอะไรแทรกผมจะได้ไม่ต้องทัก
ครับ ครับเดี๋ยวผมขยับให้นิดนึงครับเผื่อว่ามันจะเสียงเบาลงเบาลงไหมค้รับพี่
ได ก็ดีขึ้น
ครับ
มาคุณกิฟหลังจากวันนั้นที่เราคุยกันเรื่องมันโผล่มาจากน้ำ คุณกิฟก็เจอเรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้เลยเหรอ
ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ครับเริ่มเลยนะครับพี่แจ็ค
ได้เลยครับ
ครับครับก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีพี่แจ็คนะครับผม
ครับ
แล้วก็สวัสดีพี่ๆผู้ฟังทุกท่านแล้วก็สวัสดีทีมงานเดอะโกสทุกคนนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นครับพี่ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องนี้ฮะพอดีว่าจากเรื่องที่แล้วฮะมีคนมาคอมเมนต์พี่ๆมาคอมเมนต์เยอะครับ
อืม
ที่บอกว่าเอ้ยทำไมตอนแรกอ่ะ ทางเจ้าอาวาสบอกว่ามีมา4 ตน
อืม
สุดท้ายทำไมเหลือ2
อืม
เนี่ยครับ ผมก็เลยโทรไปหาอาจารย์ครับ
อืม
อาจารย์คนที่แก้ของให้ผมนะฮะ
ครับ
โทรไปพอโทรไปปุ๊บผมก็ถามว่าอาจารย์ ที่เจ้าอาวาสบอกว่ามีอยู่4 ตนได้ตามพวกผมอ่ะ
อืม
แล้วทำไมสุดท้ายเหลือแค่2ผัวเมีย
อืม
ผมพูดอย่างนี้นะแกบอกว่า ตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่มีแค่ น้ำมันพรายคู่ผัวเมียอยู่
อืม
ตรงนั้นคือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจารย์เขาสะกดไว้ครับ
อืม
ท่านเจ้าอาวาสอาจจะเห็นก็ได้แต่ว่าที่ตามพวกผมมาจริงครับมีแค่2 ตน
ครับ
ครับก็เลยขอแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ครับ
ครับ
ก็เริ่มเข้าเรื่องเลยนะครับพี่แจ็ค
ครับครับ
ครับ เรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ผมเล่าเรื่องล่าสุดเลยครับพี่
มันโผล่มาจากน้ำ
ใช่ครับพอผมเล่าเรื่องนี้เสร็จปุ๊บนะครับ
เออ อ่า
พอเล่าเรื่องนี้เสร็จผมก็คือตอนนั้นน่ะ โรงงานผมมันจะมี3กะนะครับ
ครับ
คือกะเช้าเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีโอทีนะครับ กะเช้าก็คือตั้งแต่8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
อืม
นะครับกะบ่ายก็คือตั้งแต่4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
อืม
แล้วก็กะดึกก็คือเที่ยงคืนถึง8 โมงเช้านะครับ
ครับ
แล้วทั้งอาทิตย์นั้นน่ะมันไม่มีโอผมก็เลยได้เข้ากะเที่ยงคืนคือกะดึกนะฮะ
อืม
ก็คือเข้าตั้งแต่เที่ยงคืนถึง8 โมงเช้า ก็เลยเหมาะเจาะกับเวลาที่ผมไปเล่าเรื่องล่าสุดพอดีครับ
ครับ
ครับแล้วคราวเนี้ยพอผมเล่าเรื่องมันโผล่มาจากน้ำกับพี่แจ็คเสร็จ
อืม
พอเล่าเสร็จปุ๊บผมก็ออกวางสายปุ๊บแล้วก็มานั่งดูคอมเมนต์ครับพี่
อืม
แล้วก็ฟังสายที่3กับพี่ๆเขาเล่า
อืม
ผมก็นั่งเลื่อนดูคอมเมนต์แล้วก็ฟังพี่เขาเล่าไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนที่ผมจะเข้างานนะครับ
อืม
ครับ ผมก็เข้างานไปตามปกติครับ
ครับ
ก็ทำงานไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งครับประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงฮะ ตอนนั้นน่าจะประมาณ ตี 1:30ประมาณนี้ฮะ
อืมอืม
เวลาวันนี้ผมรู้สึกปวดท้องครับ
อืม
ปวดท้องเสียงรบกวนไปไหมครับพี่เสียง่ดังไหมครับ
ไม เลยครับเดี๋ยวถ้ามีรบกวนเดี๋ยวผมบอก กำลังลุ้นอยู่ต่อครับ
โอเคครับ ครับแล้วคนเนี้ย ผมก็รู้สึกปวดท้องหนักครับ
อืม
ผมก็เลยบอกกับพี่ที่ทำงานด้วยกันผมบอกว่าพี่พอดีว่าผมปวดท้องอ่ะ
อืม
เดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหม
อืม
พี่เขาก็บอกโอเคได้เลยไม่เป็นไร
อืม
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ตรงเนี้ยพี่ทำแทนเอง
ครับ
ผมก็ไปเข้าห้องน้ำครับก็เดินไปเข้าห้องน้ำเดินไปสักประมาณ500 เมตรนะครับพี่
อืม
ก็จะถึงห้องน้ำผมเดินไปปุ๊บ ถึงหน้าห้องน้ำเจอพี่ชายคนหนึ่งครับ
อืม
ใส่ชุดหมีเหมือนชุดช่างนะฮะ
ครับ
ใส่ชุดหมีออกสีน้ำเงินเข้มครับ รูปร่าง สูงนะฮะสูงประมาณ170ได้ครับ
ครับ
170 175ได้แกก็เดินสวนมา
อืม
เดินออกไปจากห้องน้ำนะครับ เดินออกมา แล้วคนเนี้ยผมก็เดินสวนไปด้วยความที่ผมปวดท้องผมก็ไม่ได้อะไรผมก็รีบเข้าห้องน้ำอย่างเดียวครับ
อืมอืม
พอผมเดินปุ๊บกำลังจะสวนกับแกปุ๊บ แกหันหน้ากลับมาหาผมแล้วก็บอกว่า
อืม
น้อง น้องใช่คนที่เล่าเรื่องผีในรายการ The Ghost ป่ะ
อืม
ใช่ครับแกถามนี่นะ
อืม
ในความรู้สึกตอนนั้นคือใจในผมคิดว่าเฮ้ยเพิ่งเล่าไปแค่1 ถึง 2 ชั่วโมงมีแฟนคลับแล้วเหรอ
อืม เอองง
ใช่ครับใช่ครับผมคิดอย่างนี้แต่ว่าอีกใจหนึ่งผมคิดว่า
อืม
ยังรู้ได้ไงซึ่ง
ก็ใช่อันเนี้ย
รู้แค่ชื่อผม
เป็นพอยท์ที่สำคัญมากกว่าคือเขารู้ได้ยังไง
ใช่ครับใช่นี่แหละ
เออ เออ
คืออีกใจดึงผมคิดแต่ว่า
อ่า
เฮ้ยซึ่งผมเล่าไปอ่ะไม่ได้เห็นหน้าผมนะ
อ่า
รู้แค่ชื่อผมไม่เฉย
ใช่
แต่ผมคิดว่าเอ้ยหรือว่าพี่เขาเป็นช่างโรงงานเดียวกันกับผมหรือเปล่า
อืม
อาจ จะเข้างานมาการเดินพร้อมกับผมแล้วก็เห็นผมโทรเล่าอยู่พอดีหรือเปล่า
อืม ครับ
ผมก็คิดอย่างนี้นะผมคิดในแง่ดีผมก็เลยบอกว่าใช่ครับพี่
อืม
ผมบอกไปอย่างนี้นะ แกก็บอกว่าอุ้ยรายการเนี่ยพี่ชอบมากเลย
อ่า
พี่ฟังมาตลอดเลยนะ
อ่า
ทั้งสดทั้งย้อนหลังพี่ฟังหมดเลย
อ่า
พี่ชอบมากเลยรายการเนี่ยโดยเฉพาะพิธีกรนะพี่แจ๊คพี่ชอบมาก
อ่าอ่า
แต่พูดอย่างนี้นะผมก็ครับพี่ผมก็ชอบเหมือนกันครับ
อ่า อ่า
แล้วคราวนี้ผมก็แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
ผมพูดอย่างนี้นะ แล้วผมก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ ก็ปิดประตูล็อกกลอนปุ๊บกำลังจะทำธุระครับก็เสียงเนี่ยก็ตะโกนเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็บอกว่าอย่าลืมเอาเรื่องพี่ไปเล่าบ้างนะ
อืม อืม
พูดอย่างนี้นะ
อืม
แล้วคราวนี้ผมก็เลยบอกว่าคือตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรครับพี่ ผมก็บอกว่าครับครับพี่ได้ครับ ผมก็พูดอย่างนี้นะ
อืม
แกก็บอกสัญญาแล้วนะ
อืม
ผมก็บอกครับพี่แล้วพี่จะให้ผมเล่าเรื่องอะไรอ่ะ ผมก็ถามอย่างนี้นะแล้วเสียงนั้นก็เงียบไปครับพี่เงียบไปเลย
อ่า
ผมก็ทำธุระเสร็จปุ๊บผมก็ออกมาจากห้องน้ำผมก็เดินออกมา
อ่า
ก็ไม่เจอใคร ผมคิดว่าพี่แกคงไปทำงานของแกแล้วมั้ง
อ่า
คงไม่มีอะไรผมก็กลับเข้าไปทำงานเหมือนเดิมครับ
อ่า
กลับเข้าไปทำงานพอทำงานปุ๊บจนถึงเช้า8 โมงเช้าเลิกงานผมก็สแกนบัตรออกมานะ
อ่า
ออกมาผมก็ แวะซื้อกับข้าว เสร็จปุ๊บ ผมก็ขี่รถกลับมาที่บ้าน
อืมอืม
ผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าบ้านที่ผมอยู่อ่ะมันเป็น บ้านเช่าในหมู่บ้านจัดสรรนะครับ
ครับ
ครับคือเช่าบ้านเป็นหลังเลยนะฮะ ก็เช่าอยู่ ก็ผมก็อยู่กับแฟนแล้วก็อยู่กับพี่ชายของแฟนแล้วก็ พี่น้องอีก2 คนนะครับ
ครับ
ที่อยู่ในบ้านหลังนั้นคราวนี้ผมก็มาถึงหน้าบ้านปุ๊บ แล้วคราวนี้ผมกำลังจะไขกุญแจหน้าบ้านเพื่อจะเปิดประตูบ้านแล้วก็เอารถเข้าไปในบ้านนะครับพี่ พอผมไขกุญแจปุ๊บ
อืม
ได้ยินเสียงมาจากด้านหลังนะครับพี่แจ๊ค
อืม
น้องน้องน้องใช่คนที่เล่าเรื่องผีในรายการ The Ghost ไหม
อืม
ใช่ครับผมหันกวักออกไปเลยครับ หันกลับไปเจอพี่คนเดิมครับชุดเดิม
อืม ครับ
ครับแต่ไม่ได้ยินเสียงที่แกเดินมาหรือว่าอะไรนะพี่
อ่าอ่า
ไม่ได้ยินนะครับพอหันไปปุ๊บเห็นแกยืนอยู่ด้านหลังผม
อืม
ผมก็ถามอ้าวพี่พักอยู่ในหมู่บ้านนี้เหรอผมถามงี้นะ
อืม
แกก็บอก น้องอย่าลืมเอาเรื่องพี่ไปเล่านะ
อ่า
แกพูดอย่างนี้ครับผมว่าแล้วพี่จะให้ผมเล่าเรื่องอะไรอ่ะ แกก็ยิ้มแล้วแกก็เดินไปแล้วก็
อืม
แวะเข้าซอยไป
ครับ
ผมก็งงๆนะฮะ ก็เอ๊ะ มันแปลกๆว่ะแต่ว่า
อืม
ยังไงหรือว่า น่าจะพี่เขาน่าจะพักอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ
อืม
ผมก็คิดอย่างนี้นะผมก็ ขับรถเข้าไปในบ้านแล้วก็ล็อกประตู ก็อาบน้ำกินข้าว เสร็จปุ๊บผมก็มานอนสักพักหนึ่ง
อืม
หลับมานะครับ
ครับ
พอหลับไปปุ๊บ ฝันครับพี่แจ็ค
ครับ
ในความฝันเนี่ย พี่คนเดิมนะครับ เดินเข้ามาแล้วบอกว่าน้องน้องน้องใช่คนที่เล่าเรื่องผีในรายการ The Ghost ไหม
อืม
อย่าลืมเอาเรื่องพี่ไปเล่านะ
ครับ
พูดอย่างนี้นะผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาคนเนี้ย พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาปุ๊บผมก็เลยหันไปแล้วก็จับเอาโทรศัพท์มาดู
อืม
ตอนนั้นเป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่ง
ครับ
คือผมจะเข้างานเที่ยงคืนผมก็ต้องไปก่อนประมาณสัก 3 ทุ่ม 4 ทุ่มอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยเอ้ยรู้สึกเหมือนนอนแป๊บเดียวแต่ว่าเวลามันไปทุ่มครึ่งแล้วอะ รู้สึกมันเร็วผมก็อ่ะไม่นอนละผมก็เล่นโทรศัพท์ฆ่าเวลาไป
ครับ
จนถึงเวลา 4 ทุ่มก็อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ขับรถไปโรงงานนะครับ
อืม
พอผมขับรถไปปุ๊บพอจะถึงหน้าโรงงานมันมี รถกระบะคันนึงน่าจะเป็นพี่พนักงานด้วยกัน
ครับ
ที่ขับตามผมมาผมก็เลยกำลังจะเลี้ยวเข้าโรงงาน พอจังหวะที่จะเลี้ยวครับเจอพี่ชายคนเดิมยืนอยู่หน้าโรงงานครับพี่
อืม
พอยืนปุ๊บผมก็เลี้ยวปุ๊บผมก็หันหน้าไปมองแก แกยิ้มให้ผมแล้วบอกว่าน้องน้องน้องใช่คนที่เล่าเรื่องผีในรายการ The Ghost ไหม
เขาพูดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
อ่า
พูดเหมือนเดิมนะผมก็หันไปปุ๊บแต่ผมยังไม่ทันได้ตอบเพราะว่ามันมีรถข้างหลังอยู่นะพี่
อ่า อ่า อ่า
ผมก็เลยรีบขี่เข้าไปในโรงงานแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเพื่อจะไปจอดรถในโรงจอดรถโรงงานนะครับ
อ่า อ่า
ผมก็เข้าไปพอไปจอดปุ๊บในความคิดผมตอนนั้นคิดเลยว่าเอาล่ะ พี่เขาจะเล่าเรื่องอะไร
อ่า
ผมจอดรถเสร็จปุ๊บผมจะเดินดักอยู่หน้าโรงจอดรถเลย
อ่า
เพราะว่ายังไงพี่ต้องเดินผ่านเข้ามาในโรงงานอยู่แล้ว
ครับ
ผมเดินไปปุ๊บผมก็ยืนรอหน้าโรงจอดรถยังไงก็ต้องผ่านมา
อืม
ผมยืนรอประมาณสัก5 นาทีได้ครับพี่แจ๊ค
อืม
แต่ไม่มีใครเดินมา ผมก็สงสัยว่าอ้าว ทำไมไม่มีใครเดินผมก็เลยเดินไปถาม พี่รปภที่อยู่ป้อมหน้าโรงงานนะมันมีป้อมรปภอยู่
อืม อืม
ผมเดินไปผมก็ไปถาม
อืม
พี่เห็นพี่พนักงานผู้ชายที่เป็นช่างไหม
อ่า
ใส่ชุดหมีเหมือนช่างเลย
อ่า
แกบอกว่าไม่มีนะน้องเห็นน้องขับมอไซค์มาแล้วก็มีรถกระบะตามมาคันนึงไม่เห็นมีใครนะ
อืม ครับ ครับ
ผมก็ งงๆนะแต่ไม่ได้ตอบกลับพี่รปภไปก็เดินกลับมา ก็เดินกลับมาก็เก็บความสงสัยไว้แล้วพี่ แล้วก็เข้าไปทำงาน พอเข้าไปทำงานปุ๊บผมก็เลยถามรุ่นพี่ที่อยู่ในโรงงานนะครับ
อืม
ไปถามผมถามว่าพี่ ผมถามหน่อย
ครับ
พี่เคยเห็น ช่างในโรงงานเราที่ใส่ชุดหมีออกสีน้ำเงินเข้มไหม
อืม อืม
แกบอกว่า เคยมีนะแต่ว่ามันรุ่นแรกๆที่ตั้งโรงงานเลย
ครับ
ไม่ใช่รุ่นปัจจุบันนะคือรุ่นปัจจุบันอ่ะเขายูนิฟอร์มเขาก็คือเป็นชุดช่างชุดสีแดงนะฮะ
อืม อืม
แต่ว่าที่ผมเห็นคือเป็นช่างที่ใส่ชุดหมีสีน้ำเงินเข้ม
ครับ ครับ
แกก็บอกเคยมีแต่ว่าตอนนี้เขายกเลิกไปแล้ว ผมก็อ๋อครับแกก็บอกว่ามีอะไรเหรอผมก็ไม่มีอะไรครับพี่
อืม อืม
ก็ทำงานเป็นปกติครับแต่ พอถึงเวลาเลิกงาน
อืม
8 โมงเช้าเหมือนเดิมครับผมก็ขับรถกลับมาบ้าน
อืม
แวะซื้อกับข้าว แล้วจอดที่หน้าบ้านผม
ครับ
ผมกำลังจะไขกุญแจ เสียงเดิมครับพี่แจ็ค
อืม
น้องน้องน้องใช่คนที่เล่าเรื่องผีในรายการ The Ghost ไหม
อืม
ผมหันหลังกลับไปเจอพี่คนเดิมยืนอยู่ข้างหลังผม
ครับ อ่า
ผมก็ถามเฮ้ยพี่ พี่มาตอนไหนเนี่ย
อ่า
แกก็บอก อย่าลืมเอาเรื่องพี่ไปเล่านะ
ครับ
ผมก็มันเริ่มแปลกแล้วครับพี่
อืมโหมันแปลกตั้งนานแล้วนะ
คือใน
<laughs> มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะเออ
ใช่ครับ คือในความคิดของผมตอนนั้นอ่ะไม่คิดว่าพี่เขาเป็นผีนะ
เออ เออ
ผมคิดว่าพี่เขาอ่ะเป็นโรคจิต
เออ
ทำไมต้องตามผมจังเลย
ครับ
ซึ่งเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ
อืมอืม
แล้วทำไมต้องตามผมขนาดเนี้ย
อืม
ผมก็บอกพี่ พี่เป็นใครเนี่ย ชื่อก็ไม่บอกผม
อืม
แล้วบอกว่าจะให้ผมอ่ะไปเล่าเรื่องผี
อืม
แล้วเรื่องอะไรพี่ที่พี่จะให้เล่า
ครับ
บอกมาสิครับไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวผมเปิดบ้านอ่ะพี่เข้ามานั่งข้างในหน่อยไหม
อืม
เดี๋ยวผมซื้อเครื่องดื่มให้มานั่งกินกับผมก่อน
อืม ครับ
แล้วเล่าให้ผมฟัง แล้วผมจะเอาเรื่องที่พี่เล่าไปเล่าในรายการ
อืม อืมอืม
หรือว่าถ้าเกิดพี่ไม่สะดวกที่บ้านผมอ่ะ เดี๋ยวพี่อ่ะ พาผมไปที่บ้านพี่ก็ได้
อืม
แล้วเราไปนั่งคุยกัน
ครับ
ผมพูดอย่างนี้นะ แล้วแกก็บอกว่า อย่าลืมว่าเรื่องพี่ไปเล่านะ
อืม
แล้วแกก็เดินไปเลย
ครับ
คือตอนนั้นผมหงุดหงิดนะแล้วก็ทั้งเหนื่อยทั้งแบบเราไม่ได้นอนนะเข้ากะดึก
อืม
ผมก็อะไรวะอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ ขับรถเข้ามาในบ้านก็ล็อกกุญแจเสร็จปุ๊บ ก็อาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนเหมือนเดิมเลย
อืม
พอนอนไปสักพักหลับ
ครับ
แต่ในความฝันครั้งนี้ครับพี่แจ็ค
อ่า
มันไม่เหมือนเดิมครับพี่
ครับ
คือในความฝันนะผมเห็นพี่คนเดิมนะ
อืม
เดินมา พอเขาเดินมาเขาบอกว่า น้องน้อง น้องใช่คนที่เล่าเรื่องผีในรายการ The Ghost ไหม
อืม
ผมก็บอก ครับพี่ใช่ครับพี่จะเอาอะไรเนี่ย
อืม
แล้วเรื่องที่พี่ผมเล่าคืออะไรเนี่ย ทำไมถึงต้องตามผมอย่างเลย
อืม
แกก็บอกเดี๋ยวน้องก็รู้
อืม
ว่าเรื่องที่พี่จะให้เล่าคือเรื่องอะไร
ครับ
ผมก็บอกพี่เล่ามาเลย มันคือเรื่องอะไรอ่ะ แกก็บอกว่าเดี๋ยวก็รู้
อืม
ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหมือนเดิมครับพี่เนี่ย
ครับ
พอตื่นขึ้นมาผมจับดูโทรศัพท์
อืม
เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิม
ครับครับ
เวลาเดิมเลย แล้วก็เนี่ยผมก็ งงแล้ว
อืม
ก็เลยโทรศัพท์ไปหาแฟน
ครับ
เพราะแฟนทำงานคนละกะกับผมนะ เขาก็ทำโออยู่ช่วงนั้นนะ
อืม
ผมก็โทรไปหาเขาแล้วบอกว่าเนี่ยฝันอย่างนี้นะ แล้วเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเจอพี่คนเนี้ย
อืม อืม
มา 3-4 ครั้งแล้ว แฟนก็บอก เขาอยากให้มาเล่าเรื่องหรือเปล่า
อืม
แล้วเรื่องอะไรล่ะที่เขาจะให้เล่า
ครับ
ผมก็บอกไม่รู้เขาบอกว่า จะฝากมาเล่าแต่ไม่รู้ว่าเล่าเรื่องอะไร
อืม อืม
แล้วเนี่ยแฟนผมก็เลยว่าน่าจะคิดมากมั้งหรือว่าฟังรายการเดอะโกสเยอะไปหรือเปล่า
ครับ
ฟังเยอะมากจนแบบหลอนไปเองหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
แฟนผมก็พูดติดเล่นผมก็บอกว่าฟังเยอะฟังจริงเวลาทำงานฟังตลอด
ครับ
แต่ว่ามันแปลกคือมันเป็นมัน
อืม
คือมันเหมือนตามจริงๆอ่ะผมพูดอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วแฟนบอกไม่ต้องคิดมากหรอกนอนนอน 4 ทุ่มค่อยตื่นแล้วก็ไปทำงาน
อืม
แต่ตอนนั้นมันนอนไม่หลับนะพี่แจ๊ค
ครับ
ผมก็เล่นโทรศัพท์รอพอถึงเวลาเหมือนเดิม ผมก็ขับรถไปทำงานเหมือนเดิมครับ พอขับรถไปพอถึงหน้าโรงงานเหมือนเดิมครับพี่แจ๊ค
อืม
ยืนรออยู่หน้าโรงงานเนี่ย
แล้วก็พูดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
อ่า
น้องน้องน้องใช่คนที่เล่าเรื่องผีในรายการเดอะโกสป่ะ
อ่าอ่าอ่า
เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วคนเนี้ย ผมหันไปมองแล้วผมบอกว่าใช่พี่พี่จะให้ผมเล่าเรื่องอะไรอ่ะ ผมตะโกนพูดอย่างนี้นะ
อืม
แล้วคนนี้ผมก็จอดรถอยู่หน้าโรงงาน
อืม
ผมก็ถาม พี่จะให้ผมเล่าเรื่องอะไรพูดมาดิ ยามเดินมารปภนะฮะ
อืมอืม
เดินมาแล้วบอกว่าน้องคุยกับใครอ่ะ
อ่า
ผมก็หันไป
ครับ
ก็พี่คนนี้ไงผมหันกลับมาปุ๊บไม่เจอแกแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าพี่แกไปไหน
ครับ
แกก็บอกคุยอะไรกับใครคุยคนเดียว
อืม
สงสัยทำโอเยอะหรือเปล่าเนี่ยทำงานหนักหรือเปล่า
ครับ
แกก็แซวผมเงี้ย ผมก็งงๆ แล้วก็เข้าไปในโรงงานแล้วก็ทำงานจน 8 โมงเช้าเหมือนเดิมครับพี่
อืม
ก็ขับมาบ้าน มันจะวนลูปอยู่เงี้ย
ครับ
วนอย่างเงี้ยเหมือนเดิม 3-4 วัน
อืม
พอกลับมาถึงบ้านรอบนี้ไขกุญแจหน้าบ้านไม่เจอแกครับไม่ได้ยินเสียง
อืม
ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
อืม
ผมก็คิดว่าแกคงรู้แล้วแหละว่าผมรำคาญแก
อืม
คงรู้แล้วแหละว่าเราไม่โอเคที่เขามาทำแบบนี้กับเรา
ครับ
คงไปแล้วแหละมั้งคงไม่มาตอแยแหละผมคิดอย่างนี้นะ
อืม อืม
ผมก็เข้าไปในบ้านแล้วก็เหมือนเดิมครับกินข้าวเสร็จปุ๊บอาบน้ำแล้วก็นอน
ครับ
พอนอนไปได้สักพักหนึ่งผมก็หลับ
อืม
แล้วก็ฝันอีกเหมือนเดิมครับพี่แจ๊ค
ครับ
พอฝันน่ะ เขาเนี่ยฝันแกเดินมาแกบอกว่า น้อง น้องอย่าลืมเอาเรื่องพี่ไปเล่านะ
อืม
เรื่องของพี่อ่ะน้องรู้หรือยัง
อืม
ผมก็ถามว่าแล้วเรื่องอะไรพี่เอาตรงๆนะผมเนี่ยระแวงแล้วก็รำคาญมาก
อืม ครับ
มันคืออะไรพี่พี่จะให้ผมเล่าเรื่องอะไร
อืม
แกบอก วันเนี้ยวันสุดท้ายของพี่แล้วนะ
ครับ
พี่จะไปแล้วนะ แล้วพูดขึ้นมาประโยคหนึ่งทำให้ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับเนี่ย
อืม อืม
แกบอกว่า ศพพี่อ่ะ ตั้งอยู่วัดทางที่น้องไปโรงงานประจำอ่ะชื่อวัดชื่อตึ๊ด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 นี้
อืม อืมอืม
ชื่อวัดนี้
อืม
ยังไงไปบอกพี่ด้วยนะว่าจะเอาเรื่องพี่ไปเล่า
อืม อืม
ผมก็สะดุ้งตื่นนะครับ
อืม
พอสะดุ้งตื่นพอสะดุ้งตื่นขึ้นมาปุ๊บ ผมจับดูโทรศัพท์ตอนนั้นประมาณ 5 โมงเย็น
ครับ
ผมก็ไม่รู้คิดยังไงครับ
อืม
ลุกขึ้นมาใส่เสื้อผ้าเสร็จปุ๊บ จับรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ขับออกไปครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังวัดที่แกบอกนะ
อืม
ชื่อวัดที่แกบอก
ครับ
ใน จังหวัดชลบุรีนะที่เป็นทางผ่านโรงงานผมขับไปถึงหน้าวัดตรงนั้นปุ๊บผมเลี้ยวเข้าไปนะครับ
อืม ครับ
พอเลี้ยวเข้าไปปุ๊บพี่แจ๊ค
อืม
มีงานศพครับ
อืม
ใช่ครับมีงานศพ
ครับ
ตอนนั้นน่ะ ใจผมหวั่นมากเลยพี่ ขอให้มันเป็นแค่ความฝันไม่ใช่เรื่องจริง
อืมอืม
ขอให้มันเป็นแค่ความที่ผมคิดมาก
อืม
มันไม่ใช่ความจริงผมก็จอดรถ พอจอดรถปุ๊บ ลงจากรถปุ๊บผมเดินเข้าไปในศาลาครับพี่แจ๊ค
อืม
ภาพกรอบรูปที่ผมเห็นอยู่ข้างโลงศพนะ
ครับ
คือพี่แกคนนั้นที่แกมาหาผมทุกวัน
อืมเป็นงานศพของพี่เขา
ใช่ครับ
อ่า
พอผมเห็นปุ๊บผม ตัวแข็งเกร็งไปหมดนะ
อ่าอ่า
ไม่รู้จะทำยังไง ผมสตันอยู่นะประมาณ50
อ่า
นาทีได้
ครับ
สตันอยู่ตรงนั้นแล้วคนนี้ มียายคนหนึ่งนะ
อืม
เดินมาหาผม
ครับ
แล้วมาสะกิดผม แล้วบอกว่า ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อืม
ผมก็หันไปแล้วว่า ไม่มีอะไรครับรู้จักกับเขาเหรอรู้จักกันเหรอ
อืม
ผมบอกว่า อ๋อเพิ่งรู้จักได้ 3-4 วันเนี่ยครับยาย
ครับครับ
ผมพูดอย่างนี้นะ แล้วแกว่าจะรู้จักได้ไง 3-4 วันก็พี่เขาตายครบ100 วันแล้ววันนี้วันที่ 100
อืม อ๋อตะ100 วัน
ใช่ครับครบ100 วันพอดี
อ่า อ่า
แล้วคราวนี้ผมก็เลยว่า เอาเหรอครับ
อ่า
แล้วมาเนี่ยมาทำอะไรเหรอแปลกนะรู้จักกัน 3-4 วัน
อ่า
โม้หรือเปล่าเนี่ย
อืม
เป็นใครเนี่ยคือใครเนี่ยเป็นใครเนี่ย
ครับ
ผมบอกไม่มีอะไรครับผมแค่จะมาบอกพี่เขาว่าอ๋อผมรู้แล้วนะว่าพี่จะให้ผมเล่าเรื่องอะไร
อืม
ผมก็เลยพูดอย่างนี้
ครับ
ผมก็เลยยกมือแล้วก็ไหว้แก
อืม
ไหว้ศพพี่เขานะไหว้รูปหน้าศพแล้วก็บอกว่า
ครับ
พี่ ผมรู้แล้วนะเรื่องที่พี่ให้ผมเล่าอ่ะ
อ่า
มันคือเรื่องอะไร
อ่า
พอผมไหว้เสร็จปุ๊บผมก็กลับมา แล้วผมก็แต่งตัวไปทำงาน
อ่า
ก็รอเวลาจุดหนึ่งไปทำงาน
ครับ
พอทำงานปุ๊บผมก็ไปสืบสาวเล่าเรื่องนะ
อ่า
จนรู้ความจริงครับ
ครับ
รู้ว่า ตั้งแต่ก่อนที่ เขาเริ่มตั้งโรงงานที่ผมทำอยู่นะครับ
อืมอืมอืม
มีชุดช่างชุดหนึ่ง ซึ่งเขา มาทำงาน
ครับ
เป็นช่างชุดแรก
อืม
แล้วคราวนี้ เขาตกจาก นั่งร้าน4 ชั้น
ครับ
ครับแล้วตกลงมาแล้วคอหัก
อืม
แล้วชุดที่เขาใส่ก็คือเป็นชุดสีน้ำเงินเข้ม
อืมอืมอืม
ชุดหมี
ครับ
แล้ว พี่พนักงานคนเก่าก็บอกว่าเจอจริงหรือเปล่า
อืม
เจอจริงเหรอเพราะว่า
ครับ
แต่ก่อนเนี่ย คนที่เขาเจอคือพี่แกจะมากระโดดนั่งร้านน่ะตกลงมาให้พนักงานเห็นประจำเลย
อืม ครับ
แล้วบางทีอ่ะบางคนที่เห็นอ่ะเวลาเข้ากะดึกอ่ะจะเห็นพี่แกพยายามที่จะซ่อมอะไรที่อย่างหนึ่งแล้วก็กระโดดลงมาให้คนเห็น
อืม อืม อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่
อ่าอ๋อเป็นอดีตเหมือนกับ ช่างที่นั่นเขาเสียไปแล้วทำไมเขาถึงต้องให้เอาเรื่องเขามาเล่าในรายการน่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ไม่เข้าใจทำไมเขาถึงเออเขากำลังจะสื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมไม่รู้เลยครับ ใช่ครับอันนี้คือผมตอนที่ผมเล่าให้กับพี่
อ่า อ่า
ทีมงานนะที่แกโทรมา
อ่า อ่า
แกก็ถามผมเหมือนกันผมก็บอกผมไม่รู้จักแกเลยครับ
อืม
แล้วผมไม่รู้เลยว่าแกคือใครแกเป็นใครขนาดชื่อผมยังไม่รู้เลยครับ
อ่า อ่า
แล้วทำไมอยู่ดีๆแกถึงสื่อมาหาผมแล้วก็บอกให้ผมเล่า
อ่า
แล้วแกก็บอกว่าทำไมแกถึงบอกว่าอย่าลืมเอาเรื่องพี่ไปเล่านะ
อืม
ซึ่งผมไม่รู้จักแกมาก่อน
ครับก็ใช่อ่ะดิ <laughs> ทำไม
ใช่ครับ
แกต้องการอะไรแกเอาอะไรเอาอ๋ออ๋อ
คือมัน ใช่ครับ ใช่ครับคือมัน
อ่าอ่า
ไม่เกี่ยวโยงอะไรกันเลยครับพี่
อืม
แล้วจู่ๆก็มาให้ผมก็ว่าบอกว่าเอาเรื่องพี่อ่ะไปเล่าให้หน่อยเพราะว่าพี่ชอบรายการนี้
อืมอืมอืม ครับ
ครับซึ่งผมไม่รู้เลยแล้วก็
อ่า อืม
เรื่องนี้มันอาจ จะไม่
อืม
น่ากลัวจะไม่หลอนนะครับพี่
อืม
แต่สำหรับผมมันคือโอ้โหมันสตัน
ครับ เออเป็นเจอเป็นใครใครเจอแบบนั้นก็คงต้องแบบมาช็อกแหละเพราะว่ามารู้อีกทีนึงคือเป็นศพที่ตั้งอยู่ในวัดแล้วคือเขาน่าจะจัดงานครบรอบ100
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปีมั้งไม่น่าจะตั้งอยู่ในวัดร้อยร้อยร้อยวันมั้ง ไม่น่าจะตั้งอยู่ในวัดทั้ง100
ครับ
วันแหละ
ใช่ครับน่าจะใช่ครับ
อ๋อ นะครับ
ผมก็
อืม
เห็นยายคนนั้นบอกว่า
อืม
วันนี้ครบ100 วันของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมไม่รู้ว่ายังไง
อืม อาจจะทำบุญ100 วันแหละ
ครับ
เนาะอ้าวได้ครับคุณกิฟต์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของฝากเรื่องให้เล่า
ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆจ้ะ
อ่า พี่แจ๊คครับเดี๋ยว
ครับ
ผมขอเกริ่นนิดนึงนะฮะ
อืมอืม
เรื่องต่อไปที่ผมจะ
อืม
ส่งไปให้นะ
ครับ
เรื่องนี้รับประกัน5 กะโหลกเลยครับพี่
อืม
ใช่ครับเรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับป่าครับ
อ่าหมายถึงว่าตัวเราไปเข้าป่ามา
เดี๋ยว ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ
คือ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีโอกาสจะส่งเรื่องไปเล่าอีก
ได้ครับส่งมาแล้วกันนะ
ครับ
โอเคคุณกิฟต์ยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus